สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ สิมาเว้าเรื่องไก่ เจ็บคอคอขาครับพี่น้อง เจ็บคอใกล้ๆครับติดกับพื้นพื้นตีนไก่นะครับพี่น้องครับ ที่เกิดจากการ เลาะซุ่มจกซุ่มกันครับพี่น้อง ไก่ลักออกมาหลุดซุ่มออกมา จกตีกันครับพี่น้องครับตีกันฆ่าซุ่มครับพี่น้องครับ แล้วปัญหาตามมาครับพี่น้องครับปัญหาตามมาเนี่ยคือ เหตุให้คอครับพี่น้องคอ ติดติดกับพื้นตีนไก่นะครับพี่น้องครับบวมครับพี่น้องครับ บวมลงไปถึงฮอดพื้นเลยพี่น้อง เผลอๆก้อยนะครับก้อยหักน้ำแน่นี่ เป็นหลายแน่นี่ครับพี่น้องก้อยหักก้อย อักเสบครับพี่น้องถึงขั้นต้องได้ถอดเล็บขุดเล็บเลยก็มีครับพี่น้องครับ ถอดเล็บออกเลยก็ได้ครับพี่น้องครับ รักษายากครับพี่น้องเฮ็ดเป็นแล้วเสียไก่ครับพี่น้อง ถึงขั้นต้องเป็นพ่อไก่อย่างเดียวครับพี่น้องเอาไปแข่งขันบ่ได้แล้วพี่น้องครับ สำหรับกรณีนี้ครับพี่น้องครับคิดว่าไก่ ได้เตะซุ่มกันแล้วครับพี่น้องคิดว่าเห็นเห็นเร็วครับพี่น้องครับเห็น เห็นตอนมันเลาะมันซุ่มเลาะซุ่มกันเตะซุ่มกันครับพี่น้องให้รีบครับพี่น้องครับให้รีบเอา เอาน้ำแข็งครับพี่น้องครับที่เห็นว่ากรณีแบบว่าที่มันเจ็บขาครับพี่น้องครับ มันยกขาเจ็บขาครับพี่น้องได้เตะกันแล้วเจ็บขาขาบวมครับพี่น้องครับ สังเกตเห็น ก้อยอักเสบ เห็นมันยกขาแล้วสังเกตบวมๆครับพี่น้องให้รีบเอาน้ำแข็งครับพี่น้องครับ เอาน้ำแข็งมาใส่ขันครับพี่น้องหรือใส่กระติกน้ำก็ได้ครับพอให้จุ่มตีนเขาลงไปได้ครับพี่น้องครับ เอาตักน้ำมาแล้วก็เทน้ำแข็งครับผสมกับน้ำแข็งครับให้ ให้น้ำพอท่วมๆครับพี่น้องท่วม ท่วมคอคอพื้นตีนไก่นะครับพี่น้องครับ ให้แช่ลงไปครับพี่น้องแช่ลงไปประมาณสักสิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับพี่น้องครับ แช่ไว้ครับพี่น้อง สิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับพี่น้องครับแช่ไว้ พอฮอดแล้วพี่น้องพอฮอดยี่สิบนาทีแล้วให้ นำขึ้นมาเช็ดให้แห้งครับพี่น้องเช็ดแล้วก็เช็ดแห้งแล้วก็นวดนวดด้วยยาครับพี่น้องครับ ทาด้วยยานวดครับพี่น้อง บ่ต้องนวดแห้งเลยพี่น้องนวดแค่ เอา พอให้ตัวยาซึมครับพี่น้องครับ พอให้ตัวยามันซึมเข้าครับพี่น้อง ให้ตัวยามันซึมเข้าหม่องที่มันบวมครับพี่น้องครับตามคอตามพื้นครับพี่น้องครับมันสิบวมแห้งครับพี่น้องครับ ค่อยๆ เฮ็ดเช้าเฮ็ดแลงครับพี่น้องครับเช้าแลงเลยพี่น้อง หาน้ำแข็งมาแช่ตู้ไว้พี่น้องช่องฟรีซไว้ นะครับ ให้เอาเอาตีนไก่จุ่มลงไปแช่ครับพี่น้อง สิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับพี่น้องครับ แล้วก็นำขึ้นมานวดด้วยยาครับพี่น้อง นวดยาครับยายานวดยังก็ได้ครับพี่น้องครับ นวด กรณีที่ว่าเป็นเป็นเฮิงเลยพี่น้อง แล้วก็กรณีที่ว่าเป็นเป็นหลายมื้อแล้วบ่ได้บ่ได้เอามารักษาครับพี่น้องบ่ได้เอามาให้กินยมกินยาหยังพี่น้อง ก็ ที่เป็นเฮิงแล้วนะพี่น้องให้ให้ใส่ให้ใส่น้ำอุ่นครับพี่น้องครับ สิแตกต่างกันเด้พี่น้องที่ว่าเห็น เห็นตอนว่าเป็นที่แรกครับพี่น้องเห็นเห็นเป็นที่แรกนี่ ให้ใส่น้ำเย็นครับพี่น้อง ให้รีบใส่น้ำเย็นประคบเลยครับพี่น้องครับเอาเอาแช่เลยพี่น้อง แล้วก็กรณีที่ว่าเป็นเฮิงแล้วครับพี่น้องเป็นเฮิงแล้วบ่ได้บ่ทันได้รักษาเขาครับเป็นหลายมื้อแล้วพี่น้องให้ใส่น้ำอุ่นครับพี่น้อง ให้ให้ใส่น้ำอุ่นคือกันครับพี่น้องเอามาแช่เอามาจุ่มไว้ครับพี่น้องเอามาแช่ในน้ำอุ่นครับพี่น้องเอาตีนเขาลงไปแช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีครับพี่น้องครับ แล้วก็นวดด้วยยาคือกันครับพี่น้องครับกรณีแรกครับพี่น้องครับ มันสิหายหายเร็วกว่าครับพี่น้องจะเฮ็ดได้เร็วครับพี่น้องแล้วก็ กินยาแก้อักเสบนะครับพี่น้องครับยาแก้อักเสบพวก ยาที่ดำเม็ดเอ่อแคปซูลดำแดงนะครับพี่น้องครับยาแก้อักเสบครับพี่น้อง กินกินแก้ยาอักเสบไปนั่งครับพี่น้อง เป็นฝ้าวเฮ็ดก็ดีๆไว้ครับพี่น้องครับแต่ว่าเอาปะไว้เหิงอะหายากครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดว่าก้อยก้อยบวมก้อยอักเสบเนี่ยได้ได้ถอดเล็บเลยพี่น้องขุดเล็บถอดเล็บเลยพี่น้อง หรือมิฉะนั้นก็ได้ปะไว้จนว่าเป็นหนองครับพี่น้องเป็นหนอง ใสๆออกมาพี่น้องที่เจาะหนองออกได้ครับพี่น้องมันสิเกิดหนองครับเฮิงๆไปเฮิงๆไปครับพี่น้องครับเป็นหนองเลยครับพี่น้องครับ รักษายากพี่น้องเสียไกลเลยครับ ของผมนี่ แบบว่าเข็ดเป็นนี่เข็ดได้เลาะซุ่มกันแล้วเลยสิสิรีบเอาน้ำแข็งมา แช่เลยพี่น้องมันสิ เอ่อลดการอักเสบครับ ลดการอักเสบได้แล้วก็ ลดการบวมครับพี่น้องสิบ่ค่อยบวมครับแช่น้ำแข็งไว้แล้วสิบถึงสิบห้าถึงยี่สิบนาทีแล้วสิบ่ค่อยบวมครับพี่น้อง แล้วก็นวดด้วยยาไว้ครับพี่น้องครับ กินยาแก้อักเสบนั่งครับพี่น้องก็สิซอยได้ ซอยได้หลายครับพี่น้องครับเฮ็ดปล่อยไว้เฮิงนี่ เสียครับพี่น้องเสียไก่แล้วครับพี่น้องครับต้องเป็นพอไก่อย่างเดียวครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ครับพี่น้องครับอย่าให้ไก่มาเลาะซุ่มจกซุ่มกันครับพี่น้องครับ ถ้าเกิด ผื่นบวมคอผื่นบวมมายากครับรักษายากครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ